เคหสถาน ตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ของ
จึงได้ประกาศใช้ข้อกำหนด ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ชุดปฏิบัติการพิเศษ อินทรีเจ็ด กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ด ขอเรียนเชิญครับ กำลังพล เอา เอา
นี้นะคะเป็นชุดปฏิบัติการ เอ็ม ซี เจ็ด จำนวนสองชุด กองกำกับการหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ด รวมทั้งข้าราชการตำรวจนะคะของทั้ง สิบสอง สถานีในพื้นที่จังหวัดนครปฐม ได้แก่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม นครชัยศรี สามพรานโพแก้ว พุทธมณฑล กำแพงแสน กระตี บางหลวง ดอนตูม บางเลน พงมะเดื่อ และสามพรานเผือก ตลอดจนหน่วยสนับสนุนในพื้นที่ได้แก่สำนักงานตรวจคนตน สี่สิบเจ็ด คันค่ะ ขณะนี้กำลัง ขับ ผ่านหน้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
รัฐบาลนะครับได้ประกาศให้พี่น้อง อยู่ในเคหสถานตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่นะครับ วันนี้ทางกำลังพลซึ่งประกอบด้วย ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับและ กำลังตำรวจในจังหวัดที่รับผิดชอบของภูธรภาคเจ็ด ร่วมกับทางฝ่ายปกครองและก็ทหาร นะครับและก็ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐม นะครับได้สนธิกำลังกันเพื่อที่จะออก นะครับ แนะนำพี่น้องประชาชน นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับพี่น้องอาจจะยังสับสนอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราก็จะออกไปแนะนำ นะครับการปฏิบัติตัวเมื่อมีคำสั่งห้ามออกจากเคหสถานนะครับวันนี้เราก็จะกระจายกำลังไปทั่วจังหวัดนะครับรวมถึงในเขตพื้นที่ของภูธรจังหวัด เออเออตำรวจภูธรภาคเจ็ดทุกจังหวัดด้วยนะครับก็จะมีการกระจายกำลังออกไปเพื่อแนะนำพี่น้องประชาชนว่าควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือ ต้องอยู่ในเคหสถานตั้งแต่ ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่มไปจนถึง ตีสี่หรือสี่โมงเช้านะครับ ซึ่งตรงนี้นั้นอาจจะรบกวน การ ทำงานก็ดีหรือการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชน นะครับแต่ก็เป็นไปตามหลักการที่ว่าท่านนายกให้แนวทางไว้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้แนวทางไว้ก็คือ เราต้องคำนึงถึงสุขภาพของประชาชน มากกว่าเสรีภาพนะครับวันนี้เราอาจจะต้องถูกจำกัดเสรีภาพไปบ้างแต่เพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวไทยทุกคนที่จะร่วมกันต่อต้านกับวิกฤตคราวนี้นะครับถ้าเราร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับก็จะไม่ต้องใช้มาตรการที่แรงขึ้น นะครับถ้าเราสามารถหยุดยั้งการแพร่ระบาดได้นะครับเราก็ไม่ต้องใช้ มาตรการที่รุนแรงขึ้นซึ่งก็จะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับให้ความร่วมมือกับทางราชการนะครับอยู่กับบ้านตั้งแต่สี่ทุ่ม ถึงตีสี่นะครับเพราะฉะนั้นท่านมีกิจธุระอะไรก็แล้วแต่ทำให้เสร็จก่อนแล้วกลับให้ถึงบ้านก่อนสี่ทุ่ม นะครับและไม่ออกจากบ้านก่อนตีสี่ นะครับกิจการอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับแม้จะอยู่ในข้อยกเว้นแต่ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนก็ปรับนะครับให้อยู่ใน กฎเกณฑ์ก็คือในช่วงเวลาที่ห้ามก็อยู่ที่บ้านกันก่อนครับ มากครับ โควิด สิบเก้า ของจังหวัดนครปฐมซึ่งทุกวันจะอัปเดตข้อมูลตรงนี้นะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยเรามีผู้ป่วย รักษาตัวอยู่ในจังหวัดนครปฐม สิบหก คน นะครับ ซึ่งหายกลับบ้านไปแล้ว สี่ คนนะครับยังอยู่ในโรงพยาบาล สิบสอง คน นะครับแล้วในสามวันที่ผ่านมาจังหวัดนครปฐมยังไม่มีผู้ป่วยเพิ่ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับ
ครับก็ตามที่ว่าท่านผู้ว่านะเราก็มีการคัดกรอง ตรวจไข้ก่อนนะครับแล้วทาง
ท่านนี่จะมีการคัดกรองอ่าแบบ ปูพรมเลยหรือเปล่า
อะไรนะ
แบบคัดกรอง ให้จำนวนมาก